มา เดี๋ยวขึ้น1,200,000ให้ได้เลย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วลูกนี้ บอง โอ้โห โอ้โห โดนดิ ไม่โดนกีสมันออกมาไป เปิดสิครับอย่างนี้ เปิดสิครับไปเลย เฮ้ย เข้าเฉย โอ้ สุดจัด มา ความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถเฉพาะตัวมา ต่อไข่ไง เราเปิดไง เดี่ยวๆเลยไง กุลิตไง โอ้โห 2-0 พูนสวัสดิ์หวานเจี๊ยบ โอ้โหอะ ไป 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 ไปเรื่อยไป เรา fake shot โอ้ยมัน fake shot เอ็กซิแมงมา เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกอะไร Eusebio ยิงแล้ว เดี๋ยวสรุป Eusebio ให้นะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาบริการเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัยและง่ายต่อการใช้งาน กระผมมีร้านแนะนำร้าน CookieLand Shop คุณจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสม โดยเฉพาะเกม FIFA Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย แวะเข้าสู่ CookieLand Shop วันนี้ลิงก์แปะอยู่ด้านล่างนะครับ กุลิต โรดิโก้ Eusebio เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอวะ โอ้โห อะไรอะเนี่ย โอ้เตะทิ้งไปก่อน นั่นไงเกือบโดน มันเอา Pele เอ้ย โอ้โห อย่างนี้หวานเจี๊ยบสิครับ นี่ไง แล้วซ้ำดิ เข้าทางอ่ะ โอ้โห ไม่เข้าอีกนะ โอ้โห ใครมันโทรมาจังหวะแบบนี้ นี่ไงโทรมาเหรอ โอ้แล้วเซฟ วอลเกอร์ Pele Eusebio อยู่ไหน นี่ไง อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เลนเชง โอ้โห เรามั่วดิ โอ้โห มาครับ นำลูกเดียว แต่เล่นเหมือนนำ5ลูกนะ โอ้โห แล้วสมาธิเสียครับ ลูกนี้เราได้ ส่งกลับหลังก่อน แต่ไม่ได้ทวงนะ เรามันสปิริตสูงอยู่แล้ว ไป Eusebio ไป แล้วต่อไข่เลย เฮ้ย มันจะเข้าน่ะ โอ้โห แล้วล็อกกลับมาทำไม ไม่ได้กดล็อกเลย เพื่อน โรดิโก้อะ โอ้โห เปิดอย่างนี้ โดนไหม บอง โอ้ เหนียวว่ะ ไป ไปแล้วครับ Pele ยิงเลยนะอย่างนี้ เรียนเชง fake shot แล้ว fake shot อะไรของมันมาเนี่ย <laughs> อะไรของผมเนี่ย เฮ้ย โคดี้กักโปวะ ตัวนี้เหมือนนอร์ดิเกตชอบเล่นนะ เก่งนะ จังหวะ fake shot มันเบาๆดีฮะ โอ้โห จะโดนนะ ถ้าเสียสมาธิโดนนะ ผมบอกเลยนะ ถ้าเสียสมาธิเรียบร้อยนะ game over นะ ถ้าเสียสมาธิ game over นะ ผมบอกแล้วไง โอ้ แล้วโรนัลโดแม่ง112เลย โอ้ฮะ จบไม่ได้ไง ลูซบิโอแม่งเหมาะกับ assist ไปแล้วอ่ะ ไหนอีกทีดิ ทดเจ็บหนึ่ง โอ้โหแล้วจบเกมเสมอไปฮะโอ้ลูซบิโอ assist นะ ขออีกเกมหนึ่งแล้วกันไป มาครับเจอล้านสองอีกแล้วคูมานะฮะ คูมา โอ้โหเกมขึ้นล้านสองผม ฝันสลายทดเจ็บ ไม่ใช่ทดเจ็บไปทีที่9เสียบ ไปแล้วฮะเหมือนเดิมครับผม Eusebio เฮ้ยเราหลุดนะเราเล่นเชงเล่นเชงรัวๆเล่นเชงรัวๆจุ๊บไปแล้วครับกุลิตเปิดสิครับอย่างนี้ เปิดจีบวชฮะ แล้ว Eusebio โอ้โหเรียบร้อย แล้วมันเล่นเชงอะไรเยอะแทะ โอ้เล่นเชงหลายพูด เฮ้ย โอ้โหอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิโอ้โห หลักไม่ดี เป็นไงสไตล์การเล่นผมมันไหม ผมก็เล่นอย่างนี้แหละครับ ใครเนี่ย เดอะบอย โอ้ยยิงอย่างเดียว มา เดี๋ยวขึ้นล้านสองให้ได้เลย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วลูกนี้บอง โอ้โห โอ้โหโดนดิ ไม่โดนอีสมันออกมาไป เปิดสิครับอย่างนี้ เปิดสิครับไปเลยเฮ้ยเข้าเฉย โอ้ สุดจัด เอาละ ช็อตนี้ฮะ โอ้โหอะ เอาเรื่องนะ เฮ้ย จูดเบลลิงแฮม The Boy หมุนกับหลังโอ้ยไม่บวนเราหลุดแล้วอ้าวเปเล่ ขยันจัง ไปแล้วกุลิตกุลิตกุลุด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  หมุน หาตัวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ หาตัวก่อนนะไม่ใช่อะไรนะ เฮ้ยเปเล่อุเซ กุลิตเรา fake shot เรามั่วเราเลนเชงเลนเชง <laughs> เราฟาวผมมาฟาว เตะเฮ้ยโอ้โหเราได้ด้วย pressing แม่งสุดว่ะ อุเซต่ำจังเปเล่เลย โอ้รู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้วเตโอ เขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้วเอางานดิครับ เอาไม่เข้าว่ะ อ้าวมั่วว่ะ <laughs> Fake shot แล้ว Eusebio อะ ต่อไข่ แล้วชนโอ้โหเป็นไง เดลิทโอ้โหไม่ผ่านนะเดลิทเก่งนะเดลิทซาลิบาเนี่ยเก่งโคตรเลย เอาละนำ1-0ครับแต่ Eusebio ยังไม่ยิงนะครับใน rank ขึ้น 1,200,000นะครับครั้งแรกในชีวิตของ Buffalo ลอสนะครับผม จะได้หรือเปล่าเกมที่แล้วอาจจะได้อยู่แล้วเสียสมาธิ เราแทงมาติดฮะ เดอะบอยเดี๋ยวเขาก็กดบุกฮะ 1 2 ไปแล้วเดอะบอย โอ้โหเรารู้นะจับทางได้หมดแล้วนะโอ้คนนี้ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยอเมรอนนะ ตัวใหม่ฮะ ล็อกฮะ ล็อกฮะ ล็อกฮะจุดโทษไหมล่ะเฮ้ย เกินไปเกินไปส่งมั่วดิ นี่ไง Eusebio โอ้โหเปิดโคตรสวย Pele มาความสามารถเฉพาะตัว ความสามารถเฉพาะตัวมา ต่อใครไงเราเปิดไงเดียวๆเลยไงกุลิกไงโอ้โห 2-0คูณสวัสดิ์หวานเจี๊ยบโอ้โหอะกุลิต โคตรมาครับในเกมขึ้น1,100,000 1,200,000แล้วก็ Eusebio อะเอ้ยเล่นได้นะ Eusebio มันไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดามันเล่น stamina มันเยอะด้วยแหละ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกองหน้าเลยโอ้โหเราเล่นอย่างนี้แล้วโขกเข้าไปล่ะโอ้โหเราส่งเฮ้ย อะไรแล้วเนี่ยได้ด้วยเหรอเซ็งเม็กซิแมง เฮ้ยกองหลังผมเล่นดีว่ะ 1 2โอ้โห เซบิโอให้เซบิโอหน่อยสิข้างบนนั่นไง เซ็งแม็กซิแมงโอ้โหทรง นี่ไง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อือ อืออือปั้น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  ต่อใคร เรียนเชงเรียนเชงโอ้โห นี่ไง ฟามิโจโอ้โหเป็นไง เป็นไง เป็นไงไม่ตายขนาดไม่เลิกไง โอ้เหนื่อยว่ะ โอ้โหออกเอมิลอนอย่างเดียวเลยเอมิลอนเม็กซิแมงอยู่แถวเนี้ยโอ้โหอะ ไป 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 ไปไปเรื่อยไป เรา fake shot โอ้ยมัน fake shot เอ็กซิแมงมา เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร Eusebio ยิงแล้ว เดี๋ยวสรุป Eusebio ให้นะครับ ที่เล่นมาเนี่ย มีแต่เกม rank ตึงๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเราก็เล่นได้จริงอ่ะยังไม่โดนเปลี่ยนออกเลยด้วยฮะ โอเคไหม3-0เนี่ย โอเคฮะก็โอ้สามารถขึ้น1,100,000ได้นะโอ้สนุกครับเหนื่อยและตึง <laughs> หลายเกมนะครับสำหรับ Eusebio นะสรุปฮะความเร็วฮะ9นะความเร็ว9ความแข็งแกร่งเนี่ยผมให้ 9.5 ลูกไถลูกเบียดเนี่ยมีคล้ายๆด็อกบาร์แต่ไม่ถึงด็อกบาร์ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรลูกคมอ่ะมีอีกก็คือเก่งอ่ะ 9.5 มีแน่ๆแล้วก็เปรียบเทียบกับราคาและการได้ฟรีมาเนี่ยคือโคตรคุ้มรีบไปเล่นแล้วก็ไปแลกมาเล่นเลยเล่นหน้าคู่กับ Pele เนี่ยโคตรใช่ขึ้น1,200,000ไปแล้วนะครับเนี่ยโอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เหนื่อยแล้วครับไปแล้วครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ